อ่าโอเค จอแบบเก่านะครับตัวนี้ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ ตัววิทยุมาพร้อมกับ Navigator ในตัวของวิทยุนะครับ แล้วก็รูปบ้านนี่ก็คือเข้ามา พวกมัลติมีเดียครับ ตัวมีเดียนี่ก็มีฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี ก็จะใส่ ซี ดี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ก็จะเพลงใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็มาฟังนะครับ iPod ก็คือถ้าต่อผ่าน ยู เอส บี ใส่กับ iPhone iPhone ก็จะเป็น iPod ได้เหมือนกันครับ ส่วน เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยก็จะต่อกับแจ็ค สามจุดห้า Audio Bluetooth ตัวนี้นะครับ ก็จะ ใช้ต่อบลูทูธกับมือถือนะครับ มือถือที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละ แล้วก็เพื่อที่จะฟังเพลงได้ แล้วก็มีสายเข้าสามารถรับสายวางสายได้ มันจะมีปุ่มควบคุมอยู่บนพวงมาลัยครับผม อ่า คันนี้มาพร้อมกับ Navigator เห็นไหมครับ ก็จะเป็น ภาษาไทยแล้ว อ่าลองพิจารณาดูครับผม คันนี้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตอนนี้จอดเกียร์ P กดกล้องไปมาเห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนสถานะรถ ผมใส่เกียร์ถอยนะครับ กล้องจะเปลี่ยนสถานะแล้วถ้าผมกดปุ่มวิว หนึ่งครั้ง อ่า ตัวนี้จะส่องล้อหน้าเห็นไหมครับ กดปุ่มวิวหนึ่งครั้ง จะส่องไปข้างหลัง กดอีกหนึ่งครั้งจะเปลี่ยนมามุมมองเดิม กดอีกหนึ่งครั้งเนี่ยครับ ก็จะเป็นลูปอยู่แบบนี้ อ่า ถ้าใส่ผมใส่เดินหน้าเห็นไหมครับ กด ปุ่มวิวในขณะที่ใส่เกียร์เดินหน้า กดปุ่มวิวครั้งนึงเห็นไหมครับ จะส่องไปข้างหน้ารถ อ่า เนี่ยครับ